ใจมาก หาต้นข้าวก็ไม่มีสักต้น กลุ้มใจมากต้น เสียงไม่มี ใจหัวหน้าคุยแล้ว แล้ววันวันนั้น พอเป็นพันฟองปุ๊บจะมีหนอนสามสิบสองวันนะแล้วก็เป็นร้อยไม่รู้ แล้วก็มาเลี้ยงใน
อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าสถานการณ์
ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวขอฝากนิดนึงยายยายยายเคี้ยวหมาก
ปกติแล้วกลางวันเขาจะหลบแดด เมื่อเราเอาฟางมากองไว้เขาจะหลบเข้าไปที่แดด
คือคือไม่ใช่คือคือบ้านเรามันข้าวมะลิอ่ะ แล้วมาถ่ายทำข้าวดำอ่ะ
ตำบลศรีนรงค์ตำบลตวดนะครับ ก็มาดูในเรื่องของศัตรูพืชนะครับหนอนกระทู้กล้ากัดกินต้นกล้าข้าวโดยเฉพาะข้าวนาหวานนะครับ ในภาพรวมของจังหวัดสุรินทร์ขณะนี้ได้รับรายงานมา มีอำเภอศรีนรงค์อำเภอปราสาทอำเภอบัวเชษและอำเภอพนมดงรักนะครับ เกษตรกรจำนวนร้อยกว่าราย แล้วก็มีพื้นที่ในการระบาด สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับสำหรับอำเภอศรีนรงค์นะครับ ก็ได้รับรายงานการระบาด ของตำบลตวดนะครับ หลายหมู่บ้านด้วยกันนะครับ ก็รวมเกษตรกรทั้งสิ้น สิบสาม รายพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่นะครับ เนื่องจากว่าหนอนกระทู้กล้าตัวนี้นะครับ ก็มีชีพจักรลักษณะการทำลายนะครับ ชีพจักรของหนอนกระทู้กล้าตัวนี้
ชี้ชี้เออชี้ชี้ชี้อาชี้
อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดเห็นอย่างเงี้ยเราจะไม่ดูที่ปริมาณ
ซีซีเดี๋ยวมาซีซี โคตรใหญ่ เนี่ยอีก
ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ ส่วน แนวทางแก้
ให้ศูนย์วิจัยเอาไปทอด
ปัญหาหรือได้รับผลกระทบนะครับของตำบลตรวจมีอยู่ สิบสาม รายนะครับ พื้นที่ การเสียหายเบื้องต้นเนี่ยหนึ่งร้อย สี่สิบห้า ไร่นะครับ ส่วนของทางองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจเองก็ได้ประสานนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ แล้วก็ประสานทาง สำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ วันนี้ ก็ ทางจังหวัดก็ได้ ลงมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการป้องกันนะครับและแก้ไขนะครับ ก็ขอให้พี่น้องในพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบ
จุด
พักร้อน จากที่แล้วพักร้อน
เห็นแล้วมีมีหนอนมีหนอนบอกพอดีขั้นแรกเราก็ตกใจก็ปรึกษา โทรไปหาหัวหน้าเกษตรเนาะเกษตรตำบล เกษตรเกษตรเขาก็เลยลงมาดู โอ้จริงด้วยเนาะมีเยอะเขาว่างี้พอดีเขา พอพอดีว่ามีหนึ่งรายพอไปไปมามามีสองสามรายสี่รายห้ารายเยอะเนาะเขาโทรบอกหัวหน้าเกษตรแล้วก็ต้องโทรไปหาจังหวัดจังหวัดก็ลงมาพวกเราก็เห็นทางจังหวัดทางอำเภอมาอย่างนี้เราก็ดีใจเขามาให้คำแนะนำ
เอาเอาเอาครับเอาเจ้าของ เออได้ความรู้อะไรบ้างเนาะ
ไม่ทราบเลยว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอ เราไปปรึกษาใครบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เล่าไปว่าเราปรึกษาเกษตรใช่ค่ะ เรามีอปมเรามีเกษตรตำบล